ทางทหารมณฑลทหารบกที่ 37 นะคะ ก็ได้เร่งช่วยเหลือประชาชนหลังน้ำลาวหนุนน้ำอิงล้นจากพายุวิภาค่ะ พลตรีจักรวีเสนีวรยุทธผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการและผู้สูงอายุ ที่บ้านแม่ตำใต้หมู่ 9 ตำบลแม่ตำ อำเภอพญาเมงราย โดยที่ตำบลแม่ตำค่ะถูกน้ำท่วม 6 หมู่บ้าน แนวโน้มสถานการณ์คาดว่าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม และปริมาณน้ำในน้ำอิงลดลง จะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน 2-3 วัน
สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดค่ะคืออำเภอเทิง ซึ่งเผชิญกับน้ำท่วมหนักจากแม่น้ำลาวที่ไหลมาจากแม่น้ำหงาวบนดอยผาหม่นผ่านพื้นที่ตำบลตับเต่าหงาว และเวียง ก่อนจะไหลรวมกับแม่น้ำอิงที่ตัวอำเภอเทิง ส่งผลให้ระดับน้ำค่ะเพิ่มสูง ชุมชนริมแม่น้ำได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเฉพาะบ้านห้วยระเมศบ้านใหม่ บ้านเวียงใต้ บ้านร่องขามป้อม บ้านทุ่งขันชัย และบ้านเวียงตำบลเวียง ที่ถูกน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา และยังไม่มีแนวโน้มลดลงค่ะ